กุญแจรถอยู่ในบ้าน กุญแจบ้านก็อยู่ในรถ จะไปไหนไม่ได้ถ้ารถเข้ารถเข้าบ้านไม่ได้ สวัสดีครับ ชื่อพิพิริยะครับ ก็จริงๆ แล้วมีหลายบทบาทครับ เป็น License Holder ของ TEDx Bangkok แล้วก็เป็นเอ่อ co-founder ของ Glow Story ด้วยนะครับ เป็นเอเจนซี่เล่าเรื่องเนาะ แล้วก็บทบาทสุดท้ายบทบาทใหม่ครับ ก็น่าจะเป็นศิลปินในบทบาทของ PorMorLor ครับ กับบทเพลงล่าสุดที่หลายๆคนน่าจะได้ยินกันไป กุญแจรถอยู่ในบ้าน กุญแจบ้านอยู่ในรถครับ
กุญแจรถอยู่ในบ้านแต่กุญแจบ้านดันอยู่ในรถ
โหมันมันเกินความควบคุมไปไกลกว่าที่คิดไว้ตั้งใจไว้ ไปเลยเถิดไปเยอะแล้วครับ ก็ก็เอ่อล่าสุดก็มีหลายหลายคนแชร์ไปครับ มีเอ่อใน TikTok เนี่ยมีชาวต่างชาตินะชาวเวียดนาม ชาวจีนอะไรอย่างเงี้ยครับไปแปลเนื้อร้องแล้วมันก็เริ่มไปประเทศเพื่อนบ้านแล้วครับ ก็เอ่อหวังว่าจะสร้างสันติภาพและรอยยิ้มให้กับทุกคนได้ผมเองเป็นคนขี้ลืมมากครับ แล้วก็เป็นคนปั๊มปั๊มเป๋อเป๋อแล้วก็ติดของเยอะครับ เดินใส่นี่มีกระเป๋าในกระเป๋าอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เลยจะหากุญแจหาของอยู่บ่อยๆสถานการณ์เหล่านี้ก็เกือบจะเจอแต่อาจจะไม่ได้หนักเท่าสถานการณ์แบบใน เอ็ม วี ขนาดนั้นนะครับ แต่ก็เป็นเหตุการณ์ที่ทั้งตัวเราแล้วก็เพื่อนหลายๆคนเคยเจอครับพี่ว่านอกจากลืมกุญแจหรือว่ารถในหรือว่ากุญแจบ้านหรือกุญแจรถนะครับพี่ว่าสิ่งที่ มันน่าจะเป็นความรู้สึกตอนที่เกิดขึ้นตอนที่ตอนที่ทำเพลงด้วยกันกับเพื่อนๆนะครับพี่ว่ามันอยู่ในช่วง moment ของ ความอึดอัดของการกลับตัวก็ไม่ได้จะไปต่อไปก็ไปไม่ถึงนะจะเข้าบ้านก็ไม่ได้จะเข้ารถก็ไม่ได้พี่ว่านอกจาก moment ลืมกุญแจหลายคนคงมี moment แบบนี้ในชีวิตใน part อื่นๆเหมือนกัน สิ่งที่เราอยากจะทำและรู้ว่ามันสำคัญอยู่ในบ้านแต่บางทีเราก็ต้องออกเดินไปตามหาข้างนอก แต่เป็นตัวเราเองมากกว่ามั้งครับที่มากกว่าไปการหากุญแจไม่เจอมันคือตัวเราเองจริงๆต้องการจะไปที่ไหนกันแน่อันนี้จะเป็นคำตอบที่ตอบยากกว่าการหากุญแจครับก็ไม่ได้คุยเยอะไม่ได้คิดเยอะหรอกครับพี่ว่าเพลงนี้มันออร์แกนิกมากที่มันมันสวยงามสำหรับพีกับเพื่อนๆมากเพราะมันออร์แกนิกมากครับไม่ได้เป็นพีคนเดียวเนาะที่ทำเพลงนี้ขึ้นมาเราอยู่ในเหมือนบ้านเพื่อนเพื่อนบ้านที่เป็น community ที่อยู่ในคอนโดเดียวกันหลายๆคนหลายๆห้องเนาะแล้วก็ไอการที่มาใช้เวลาด้วยกันเล่นดนตรีร้องเพลงร้องเกะด้วยกัน ในบ้านเพื่อนตอนเย็นตอนค่ำด้วยกันอะไรเงี้ยครับมันก็เลยเป็นกิจกรรมที่เกิดขึ้นเป็นประจำอยู่แล้ว แต่การที่มีแวบขึ้นมาอามี่โยนมาเฮ้ยพี่คอนเซปต์กุญแจรถอยู่ในบ้านกุญแจบ้านอยู่รถไหมเราลองแต่งเล่นๆกันหาดนตรีเริ่มทำกันมันก็เป็นเหมือนโปรเจกต์ขำๆกับเพื่อนๆครับที่เราทำเรื่องเล่นๆให้มันเป็นเรื่องจริงจังขึ้นมามีกระบวนการทุกอย่างง่ายมากค่อยๆลองทำกันไปอะไรอย่างเงี้ยครับแต่สิ่งที่พบระหว่างทางคือมันยิ่งทำให้เรามีเพื่อนเพิ่มมันยิ่งมีเพื่อนคนโน้นคนนี้ที่เข้ามาช่วยเราออกแบบวิธีการร้องอย่างนุ้ยมีเพื่อนที่ป้ายโออีฟก็มาคอรัสให้หรือว่าเพื่อนที่มาช่วย mix ช่วยอัดต่างๆแล้วเราก็รู้สึกว่าพอปล่อยออกไปอะครับสิ่งที่ที่เซอร์ไพรส์มากมากไปกว่านั้นก็คือมันก็ไปเพิ่มเพื่อนเนาะมันก็ไปขยายกลุ่มคนที่หัวเราะไปกับเราคนที่ เอ่อ loop อีกแล้วนี้แม่งมาอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าเป็นเป็น moment ที่สนุกมากครับ